ได้ครับสวัสดีครับ ทำงานดึกอย่างนี้ได้โมง3เลย
ได้แต่สำนวนเลยสิมันโต๊ะเต็มเลยยังไม่เสร็จเลย
แต่สำนวน ครับ แล้วครับ
มาจากช่อง8ค่ะ
ค่ะ
คือทางทีมเรานี่ช่องไหน
อ๋อที่โทรมาว่า
ใช่ใช่ครับทีมเรานี่จะมี
ที่ข่าวผิดพลาดเลยนะว่าอัยการ
ใช่
มีคำสั่งแล้วเป็นเรื่องของตำรวจมารับหนังสือราชการเนี่ย
ครับ อ๋อ อย่าง
มีค่ะมีคือหนังสือราชการเนี่ยเราจะมีออกทุกวันอยู่แล้วพบอย่างนั้นไม่ใช่เป็นการ
อย่าง ครับ
ออกหนังสือราชการมีคำสั่งแล้วสพอที่รับผิดชอบคดีนั้นๆก็มารับหนังสือราชการนะคะ ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเอาไปพาดหัวใหม่ไม่เหมือนข่าวสด
ไปรับหนังสือราชการ
ได้ไหม
คืออย่างนี้เวลาทุกคดีเนี่ยไม่ใช่คดีใดคดีหนึ่งเราจะมีบางคดีเราจะมีหนังสือให้มีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมมีคำสั่งแล้วแต่เขาจัดกันนะคะ
มาคือคำว่าที่ท่านอัยการบอกว่าพนักงานสอบสวนมารับเองท่านที่เราไปพาดหัวว่าอัยการเรียกตำรวจรับหนังสือด่วนอย่างนี้ได้ไหม ทำไมอัยการต้องไปพบตำรวจครับ
อัยการมีคำสั่ง
ครับอย่างนั้นได้ไหมครับ
ตำรวจมารับหนังสือค่ะรับหนังสือรับหนังสือ
อย่างนี้
ตำรวจรับหนังสือดีกว่ารับหนังสือแล้ว
อย่างนี้ใช้ว่าอัยการมีคำสั่งแล้วครับ
อัยการมีคำสั่งค่ะ
อ๋อได้อย่างนี้เราพาดอย่างนี้นะครับ
ค่ะอัยการมีคำสั่งเป็นเรื่องที่ถ้าถาม
ให้คำสั่ง แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
มีคำสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติม
ครับ และ20 ประเด็นที่ก่อนหน้านี้ครับเขาตำรวจส่งมาให้เรียบร้อยครบถ้วนไหมครับ
แล้วทีนี้ถามต่อไปหนังสือราชการเกี่ยวกับ คำข่าวที่ออกเป็นคำสั่งสอบสวนเพิ่มเติมจริงไหมบอกว่าก็ตอบว่าใช่ก็ได้
ครับ ที่เมื่อกี้ทักไลน์ไปอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
เขาส่งไลน์มาให้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ครับก็อยากจะถามประเด็นเรื่องว่าวันนี้เห็น
จริงหรือไม่คะ
ถ้าคำว่าอัยการเข้าพบตำรวจเนี่ยน่าจะเป็นการเข้าใจผิดค่ะ ถ้าเป็นลักษณะของอัยการมีหนังสือราชการ แล้วตำรวจมารับหนังสือราชการจากสำนักงานอัยการน่าจะเป็นลักษณะอันนี้มากกว่าค่ะ เป็นการออกหนังสือราชการค่ะ
แล้ววันนี้ในส่วนของหนังสือราชการที่ว่าเนี่ยจากที่มีกระแสข่าวว่ามีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอะไรกับคนที่อยู่บนเรือมีไหมครับ
หนังสือราชการในสพอ.ที่เกี่ยวข้องกับคดีดัง
ครับ
มีการออกหนังสือราชการจริง
ครับ
ค่ะ
พอจะบอกได้ไหมในหนังสือราชการมีการแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมให้กับคนบนเรือไหมฮะ เห็นมีกระแสข่าวบางสื่อบอกว่ามีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไปแล้ว
มีคำสั่งค่ะมีคำสั่งให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ครับ
ค่ะ แล้วตามข่าวที่บอกว่าทั้ง 5 คนเนี่ยจะโดนข้อหาร่วมกันประมาทเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะ
อันนี้ยังไม่สามารถตอบได้ค่ะเอาเป็นว่ามีคำสั่งทางคดีแล้วกันค่ะมีคำสั่งให้แจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
เท่านั้นเอง
ค่ะ แล้วทางท่านอัยการเนี่ยได้ให้ตำรวจสภ.เมืองนนท์เนี่ยทำสำนวนเพิ่มเติมไหมคะ จากคดีนี้
ก็เอาเท่าที่ให้ข่าวได้แล้วกันค่ะว่าเราไม่ได้ไปพบตำรวจเพียงแต่ว่าน่าจะเป็นลักษณะตำรวจมารับหนังสือราชการค่ะ หนังสือราชการก็ตามที่ตอบคำถามไปแล้วค่ะ ก็รอติดตาม
ท่านอัยการครับแล้วสำนวนคดีดังเนี่ยสรุปแล้วจะ ส่งศาลฟ้องอะไรมีอะไรต้องเพิ่มเติมในส่วนของตำรวจอีกไหมฮะ ไม่ได้ละ
<laughs> ยังไม่ใช่ใช่ยังไม่สามารถให้ไม่สามารถให้ข่าวได้เอาแค่เบื้องต้นเท่านั้นเอง
ไม่ได้ครับเดี๋ยว อันไหนไม่ได้เดี๋ยวเราจะตัดออก
ค่ะเอาแค่นี้พอค่ะ
แต่